สวัสดีครับเพื่อนๆตี๋ใหญ่ออนทัวร์ วันนี้ แวะมาอนุสาวรีย์ชัย เพื่อมาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้รู้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างเพื่อนๆอาจจะได้มา แล้วก็ นานแล้วไม่ได้มาก็อาจจะมีอะไรที่เปลี่ยนไป บางทีก็อาจจะเป็นข้อมูลดีๆสำหรับเพื่อนๆเข้ากรุงเทพ ตามครับ ตรงนี้ตี๋ใหญ่ จะแนะนำเส้นทาง ตรงที่ตี๋ใหญ่ยืนอยู่ เป็นทางมาจาก ราชประสงค์ หรือว่า เส้นทางมาจาก มาบุญครอง ราชเทวี สังเกตง่ายๆครับ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาให้สังเกตที่ทางรถไฟด้านบน เห็นไหมครับ ซึ่งว่าตรงเนี้ย ถ้าเรามองขึ้นมาจะเห็นเป็นทางรถไฟฟ้า เส้นทางจะมาจาก ราชเทวี แล้วก็ไป สะพานควาย ง่ายๆ อย่างเส้นนู้นที่ลอดใต้สะพานไฟฟ้ามาก็จะมาจาก ดินแดง แล้วก็ประตูน้ำ ส่วนเส้นที่ผมยืนอยู่คือเส้นราชเทวีมาบุญครอง แล้วก็ จะมองตรงข้ามไปก็เป็น สะพานควาย แล้วส่วนอีกฝั่งหนึ่ง จะไปโรงพยาบาลพระมงกุฎ ตรงนี้จะออกสะพานสังฮีข้ามฝั่งธนฝั่งถนน ให้เพื่อนๆดู บางทีเพื่อนเคยมา แล้วก็ผ่านเข้ามาอาจจะหลงทาง ตอนนี้ตี๋ใหญ่ผ่านมาก็เลยลงมาอัปเดต ให้เพื่อนๆได้ ดูแล้วก็ เผื่อเห็นคลิปหรือว่าผ่านมาจะได้ดูเส้นทาง สัญจรไปมาจะได้ไม่หลง ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ตรงนี้ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็ออกจะเป็นใจกลางเมืองอยู่เหตุการณ์หลายๆอย่าง ตรงนี้ก็มากมายเพื่อนๆก็คงรู้ เดี๋ยวตี๋ใหญ่จะลงไปดูข้างล่าง ว่ามีอะไร นี่ครับเพื่อนๆนี่อีกเส้นหนึ่งเป็นทางออกจากวงเวียน อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เส้นนี้คือเส้นโรงพยาบาลพระมงกุฎ แล้วก็ทะลุ ขึ้น สะพานสังฮีสะพานพระราม 8หรือจะออกไปวัง แล้วก็ลานพระรูปทรงม้า ไปได้ครับ ครับส่วนเส้นนี้ ก็เป็นเส้นที่จะไปสะพานควาย ที่จะออกไปสวนจตุจักร มันจะมีอยู่4เส้นทาง จากอนุสาวรีย์ชัย เพื่อนๆก็ติดตามดูนะครับแล้วก็จับสังเกตง่ายๆก็คือ ทางรถไฟฟ้า ฝั่งที่มาจากราชเทวี เป็นมาตรงใจกลางเมืองที่มาจากมาบุญครองหรือว่าสยามพารากอน แล้วก็พอเลี้ยวตามมา ก็จะมีอีกมุมหนึ่งมันเป็นวงเวียน เส้นแรกก็คือ ไปโรงพยาบาลพระมงกุฎ เสร็จแล้วก็ มาที่ เส้นสะพานควายที่จะออกไป จตุจักร แล้วก็ไปจบที่ เส้นที่ออกไปดินแดง จะออกไป กาญจนา และถนนรัชดาทางนู้นแล้วก็ออกประตูน้ำ แล้วก็ไปจบที่ ราชเทวี นี่ครับระวิวบรรยากาศแถวนี้จะมีอาหารกินอยู่เยอะด้านล่างจะเป็นพวกก๋วยเตี๋ยวเรือพระนคร ครับ เดี๋ยวซูมให้ เพื่อนๆดู นี่ครับ แต่วันนี้ ตี๋ใหญ่ไม่ได้ลงมาทานก็แค่มาแนะนำเส้นทาง อนุสาวรีย์ชัย ดูนะครับเพื่อนๆ เส้นนี้ จะมาจากประตูน้ำแล้วก็ ดินแดง จะทะลุไป กาญจนา หรือว่าเป็นรัชดานะครับ เพื่อนๆก็ สังเกตดูฝั่งสะพานลอยที่ติดกับ ทางรถไฟ จะมีอยู่3เส้น ก็คือ1ออกมาจากราชเทวี มาจากมาบุญครองแล้วก็ สยาม ถัดมาเลี้ยวมาฝั่งทางนี้ มันจะมีที่อยู่ติดกับสะพานลอยติดรถไฟฟ้าก็จะมีฝั่งประตูน้ำ ที่มาจากท่าดินแดง ตรงดินแดงตรง จะออกไป รัชดา สามารถวิ่งไปถนนได้ แล้วเดี๋ยวจะแนะนำอีกเส้นหนึ่งให้เพื่อนๆคอยดูเวลาเพื่อนๆเข้ากรุงเทพจะได้ไม่หลงครับ ตรงนี้จะมี ห้างเซ็นเตอร์วัน ดู location ครับ ด้านนี้ ด้านจตุจักร หรือว่าหมอชิตเก่า ภาพจากด้านบนสะพานลอย นี่ครับเพื่อนๆแล้วก็มาจบอยู่ที่เดิมก็คือ เส้นทาง ราชเทวี เพื่อนๆมองตามนะครับ มันจะเป็นวงเวียน บนซ้าย ทางแรกก็คือพระมงกุฎ ออกไป พระราชวังออกไปสวนดุสิตเขาดินได้ ข้ามสะพานพระราม 8แล้วก็สองเป็นเส้นทางไปสะพานควาย ซึ่งสามารถออกไปหมอชิดออกไปพหลโยธิน ออกไปเส้นนอกนู้นได้ ช่องทางที่3ก็คือไปดินแดง ทะลุไป ประตูน้ำแล้วก็ ออกไป รัชดา เส้นนั้นได้ครับ แล้วก็มาจบที่ เส้นราชเทวีไปมาบุญครองไป สยามพารากอน เพื่อนๆคง ไม่หลงนะครับ พี่ตี๋ใหญ่ มาอัปเดตตรงนี้ เผื่อใครผ่านมานานแล้วหรือว่า ยังหลงเส้นทาง ตรงอนุสาวรีย์ชัย ก็สามารถดูคลิปแล้วก็จำเส้นทาง เวลาเราจะเข้า ซอยไหนออกซอยไหนมันก็จะง่ายขึ้นเวลาสัญจรเดินทาง ให้สำหรับเพื่อนๆ หรือว่าคนที่เข้ากรุงเทพใหม่ๆ ข้างล่างก็มีของขายรอบมีเสื้อผ้ามีของกินทุกอย่างแล้วก็เป็นจุดศูนย์กลาง ของ รถโดยสารไม่ว่าเป็นรถตู้หรือว่ารถประจำทางในกทม. ก็จะมาเปลี่ยนสายตรงนี้ เป็นหลักเพราะมันเป็นจุดศูนย์กลาง หวังว่าทริปนี้เพื่อนๆ คงได้ความรู้และก็ หากสัญจรผ่านมาคงไม่หลงเส้นทาง อย่าลืมกด Subscribe และติดตามกันนะครับ นี่ครับ ตี๋ใหญ่ออนทัวร์ หวังว่าเพื่อนๆคงกด Subscribe และติดตามกันคลิปต่อไปครับ ไปละ